สวัสดีครับชัดเจนพันธุ์ข้าวครับนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาทำการนะครับสำรวจแปลงนะครับ เพื่อทำการเก็บข้าวปน นะครับ แปลงที่ทุกท่านเห็นในตอนนี้นะครับ คือข้าวเหนียวกข24นะครับ เป็นข้าวเหนียวตัวเตี้ยนะครับ สายพันธุ์ใหม่ล่าสุดจากกรมการข้าวนะครับ ชื่อหนึ่งว่าสกลนคร 72 นะครับ ท่านเห็นอะไรไหมฮะเนี่ยฮะ อันนี้คือข้าวปนนะครับ ข้าวปน นะครับ คือเรามาเดินสำรวจแล้วเราก็พบว่ามีลักษณะของความสูงที่แตกต่างไปจากเพื่อนนะครับ ผมก็จะทำการเก็บออกนะครับ เพราะว่าข้าวผม มีจำนวนไม่เยอะนะครับ ผมก็เดินคัดได้ง่ายๆ สบายๆเลยนะฮะ วันนี้ก็จะมาเอาออกนะครับเนาะนี่ครับ ความสูงเขาจะแตกต่างจากเพื่อนชัดเจนนะครับ เนี่ยครับ เพื่อนเขาจะประมาณนี้เขาก็จะสูงเกินขึ้นไปอีกประมาณ10เซนเลยนะฮะเนี่ยฮะ ก็ดึงออกทั้งกอเลยนะฮะ ง่ายๆ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ดึงออกทั้งกอเลย ถึงแม้ว่าที่เหลือนะครับ จะต้นเตี้ยก็ตาม เนี่ย นี่คือผู้ต้องหานะครับ ต้องเอาออกนะครับ เพราะว่าเราทำพันธุ์ข้าวเนาะนะครับ แล้วก็จะมีกอนู้นครับที่ชี้โดเดนี่ครับ ทุกท่านเห็นไหมฮะ1 2 1 2แล้วนะครับ2กอแล้วนะครับ อีกกอหนึ่งอยู่มุมนู้นครับ มุมนู้นนะครับ นั่นก็สูงโดเดไม่เข้าพวกนะครับ ก็เล่นเกมจับผิดภาพครับ ใครไม่เข้าพวกนะครับ โดนคัดทิ้งนะครับ อันนี้คือความใส่ใจในคุณภาพของเมล็ดพันธุ์นะครับ เพราะว่าข้าวเราไม่เยอะครับ เดินแป๊บเดียวก็เสร็จ ไปเก็บข้าวปนกันครับ ครับผม ลักษณะของข้าวปนนะครับ ที่ท่านจะเห็นนะครับ สีคือจะแตกต่างจากเพื่อนนิดนึงนะครับ ข้าวปนจะสี ออกซีดกว่านะครับ ส่วนพันธุ์ข้าวที่เราเก็บไว้เนี่ยจะเป็นสีเข้มเลยนะครับนี่คือความแตกต่างที่เรา แยกเห็นชัดเจนนะครับ นอกจากความสูงแล้วนะครับ ก็คือลักษณะสีของกาบใบนะครับ สีของใบสีของลำต้นนะครับ ครับผมแล้วนี่ก็คือเหล่าผู้ต้องหานะครับ ที่อยู่ปะปนไปกับข้าวเหนียวกข24นะครับ ผมก็ถอนรากถอนโคนออกมาเลยนะฮะนี่ครับรากแผ่ไปไกลมากนะครับ คือความสูงไม่เข้าพวกนะครับ ลักษณะต้นสีต้นก็ไม่เข้าพวกเหมือนกันนะครับนี่ครับ สีต้นจะจืดกว่าต้นที่เราต้องการเนาะ และความสูงก็สูงกว่านะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะอันนี้คือข้าวปนนะครับ เก็บข้าวปนในแปลงนะครับ ข้าวเหนียวกข24นะครับ แปลงนี้นะครับ ดึงออกมาได้นะครับผม